สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆอนุบาล 2ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับห้องเรียนครูเฟิร์น เด็กๆรู้ไหมคะว่า วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยอะไรกัน ถ้าเด็กๆพร้อมเรียนแล้ว ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับอันตรายจากของมีคม อันตรายจากสัตว์มีพิษ อันตรายจากการพลัดตกหกล้ม และอันตรายที่เกิดจากไฟและความร้อน อันตรายจากของมีคม ในคำว่าอันตรายหมายถึง เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้รับการบาดเจ็บ หรือก่อให้เกิดความตายได้ อันตรายจากของมีคม เช่น กรรไกร คัตเตอร์ และมีด ถ้าเด็กๆเห็นของมีคมพวกนี้ เด็กๆควรหยิบมาเล่นไหมคะ ไม่ควรหยิบมาเล่นใช่ไหมคะ เพราะมันจะทำให้เด็กๆเกิดอันตราย เกิดบาดแผล มีเลือดออก และต้องไปนอนโรงพยาบาลได้นะคะ อันตรายจากสัตว์มีพิษ เช่น งู ผึ้ง ตะขาบ ถ้าเด็กๆเจอสัตว์พวกนี้ไม่ควรเข้าใกล้เด็ดขาด เด็กๆควรเรียกผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ และออกห่างจากสัตว์มีพิษ เพราะสัตว์มีพิษพวกนี้จะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ อันตรายจากพลัดตกล้ม เช่น พลัดตกน้ำ วิ่งบนบันได จากภาพเด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดอันตราย ดังนั้นเด็กๆไม่ควรทำตามเด็ดขาด หากของเล่นตกน้ำให้เด็กๆเรียกผู้ปกครอง เรียกคุณพ่อคุณแม่ของเรามาให้เก็บให้ และเด็กๆไม่ควรวิ่งเล่นบนบันไดตามภาพ เพราะจะทำให้เด็กๆเกิดการหกล้ม ทำให้เด็กๆเจ็บป่วย ได้แผลเสียเปล่าๆค่ะ อันตรายที่เกิดจากไฟและความร้อน เช่น น้ำร้อนลวก การเล่นไม้ขีดไฟ ไม่ว่าเด็กๆจะเห็นคุณแม่กำลังทำกับข้าว หรือเปิดเตาแก๊ส เด็กๆไม่ควรเข้าไปยุ่ง หรือเอามือไปจับหม้อ หรือกระติกน้ำร้อน ขณะที่คุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ จากการจับของร้อนทำให้มือของเด็กๆมีแผลเป็นในที่สุดค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้อันตรายในรูปแบบต่างๆไปแล้ว วันนี้ครูเฟิร์นมีเกมมาให้เล่น ชื่อเกมว่าเกมหนูน้อยปลอดภัย ถ้าเด็กๆพร้อมเล่นกันแล้ว เราไปลุยกันเลย ข้อแรก ของมีคมชิ้นใดที่เด็กๆห้ามจับ ระหว่างภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 ภาพที่ 1 เด็กๆช่วยกันบอกสิคะว่ามันคืออะไร เก่งมากค่ะ มันคือคัตเตอร์ แล้วภาพที่ 2 ล่ะคะ มันคืออะไร ถูกต้องค่ะ มันคือกระเป๋าสะพาย แล้วเด็กๆคิดว่าระหว่างคัตเตอร์กับกระเป๋าสะพายของชิ้นใดที่เด็กๆห้ามจับ ถูกต้องแล้วค่ะ เราห้ามจับคัตเตอร์ เพราะคัตเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่มีใบมีดคม ทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ ข้อที่ 2 สัตว์มีพิษตัวใดที่เด็กๆพบเจอแล้วห้ามเข้าใกล้ หากพบเจอควรเรียกผู้ปกครองและอยู่ห่างสัตว์ตัวนั้นให้มากที่สุด ระหว่างภาพที่ 1 สุนัข และภาพที่ 2 งู เก่งมากค่ะ สัตว์ที่เด็กๆควรอยู่ห่างมากที่สุดก็คืองู เพราะงูเป็นสัตว์มีพิษ ถ้าเด็กๆเข้าใกล้ก่อให้เกิดอันตรายได้ใช่ไหมคะ ข้อที่ 3 การกระทำภาพใดก่อให้เกิดอันตราย เด็กๆช่วยครูเฟิร์นสังเกตสิคะว่า ภาพที่ 1 เขาทำอะไร และภาพที่ 2 เขากำลังทำอะไร ใช่แล้วค่ะ ภาพที่ 1 เขากำลังเอามือไปจับหม้อต้มที่กำลังร้อน และภาพที่ 2 เขากำลังทำงานบ้านอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นการกระทำภาพใดก่อให้เกิดอันตรายกับเราได้คะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่ 1 เป็นการกระทำที่จะก่อให้เกิดอันตราย เพราะเขากำลังเอามือไปจับหม้อต้มที่กำลังต้มที่มีความร้อนและไฟอยู่ หากเด็กๆเอามือไปจับจะทำให้เด็กๆได้รับอันตรายและเกิดแผลเป็นได้ค่ะ และในวันนี้หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อน ครูเฟิร์นมีแบบฝึกหัดใน Google Form ให้เด็กๆทำ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปตอบคำถาม แล้วส่งคุณครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องนะคะ ครูจี ครูนก และครูเฟิร์น เอาใจช่วยเด็กๆอยู่นะคะ และรอตรวจการบ้านของเด็กๆอยู่ สู้ๆค่ะ และในวันนี้ครูเฟิร์นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ และในสัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่าเราจะมาเรียนหน่วยอะไร บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ